เราแต่ละคนเคยเจอความอยุติธรรมของโลกนี้ ความไม่แฟร์ของโลกนี้ แล้วเราเจอบ่อยมากครับ เจอกับระบบระเบียบนโยบายต่างๆ ที่เราไม่เคยได้รับ หรือเราพลาดหรือว่าทำไมคนนั้นถึงเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมตัวฉันถึงเป็นอย่างนั้น เราเคยมีคำถามเหล่านี้เยอะมากเลยครับ แล้วทำให้เราต้องสงสัยว่าพระเจ้าแฟร์ในชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า พระเจ้ายุติธรรมจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับ กับผมอาจารย์ Life วาระมีชูธนนะครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองไทยครับผม ในวันนี้เราอยู่ด้วยกันในบทเฝ้าเดี่ยวในพระวจนะคำโรมบทที่ เก้า ข้อที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ ครับ
โรมบทที่เก้า ข้อสิบสี่ถึงยี่สิบสี่
ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไร พระเจ้าไม่ทรงยุติธรรมหรือ เปล่าเลย เพราะพระองค์ตรัสกับโมเสสว่า เราประสงค์จะกรุณาใคร เราก็จะกรุณาคนนั้น และเราจะเมตตาใคร เราก็จะเมตตาคนนั้น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งจึงไม่ขึ้นกับความตั้งใจหรือความมานะของมนุษย์ แต่ขึ้นอยู่กับพระเมตตาของพระเจ้า เพราะมีข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวแก่ฟาโรห์ว่า เพราะเหตุนี้เองเราจึงได้ตั้งเจ้าขึ้น เพื่อเราจะสำแดงฤทธานุภาพของเราให้ปรากฏทางตัวเจ้า และเพื่อให้นามของเราประกาศไปทั่วโลก เพราะฉะนั้น พระองค์จะทรงพระเมตตาใคร ก็จะทรงพระเมตตาคนนั้น และพระองค์จะทรงให้ใครมีใจแข็งกระด้าง ก็จะทรงให้คนนั้นมีใจแข็งกระด้าง แล้วท่านก็จะพูดกับข้าพเจ้าว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมพระองค์ยังทรงติเตียน ใครจะขัดขืนพระประสงค์ของพระองค์ได้ มนุษย์เอ๋ย ท่านเป็นใครที่จะโต้ตอบกับพระเจ้า สิ่งซึ่งถูกปั้นจะกล่าวแก่ผู้ปั้นได้หรือว่า ทำไมท่านจึงปั้นข้าพเจ้าอย่างนี้ ส่วนช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิเอาดินก้อนเดียวกัน มาปั้นเป็นภาชนะที่ใช้ในโอกาสพิเศษอันหนึ่ง และทั่วๆไปอีกอันหนึ่งหรือ เป็นไปได้ไหมที่พระเจ้าทรงประสงค์จะแสดงพระพิโรธ และให้ฤทธิเดชของพระองค์ปรากฏ แต่พระองค์ทรงอดทนมากต่อคนเหล่านั้นที่เป็นภาชนะแห่งพระพิโรธ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับความพินาศ เพื่อจะได้ทรงให้ศักดิ์ศรีอันอุดมของพระองค์ ปรากฏแก่บรรดาผู้ที่เป็นภาชนะแห่งพระเมตตา ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อน ให้สมกับศักดิ์ศรีนั้น คือเราที่พระองค์ได้ทรงเรียกมาแล้ว ไม่ใช่จากพวกยิวเท่านั้น แต่จากพวกต่างชาติด้วย
ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนธรรมดา แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปสู่พระวจนะคำแล้วจะอ๋อทันทีเลยครับ คือมีอยู่วันหนึ่งผมมีขนมติดไม้ติดมือมาจากการออกไปข้างนอก แล้วก็ลูกผมอยู่กันคนละห้อง แล้วผมก็ตะโกนเรียก ซีเจไมโล พ่อมีขนมมาให้ ใครมาสายนะ อดได้นะ อ่า เราก็อยากให้เขารีบมาหาเรา ไอ้คนโตครับ เรื่องของกินนี่เป็นสิ่งที่เขาโหยหามาอยู่แล้ว รีบวิ่งออกมาจาก เขาเรียกว่าจากห้องนะครับ วิ่งมาหาผมแล้วก็มาขอดูว่ามีขนมอะไรผมก็เลยดีใจมากรีบให้เขาครับ แต่ว่าลูกลูกคนที่สองเขาค่อนข้างชิลครับ ก็ทำนู่นทำนี่ในห้องเขากว่าจะเสร็จ ออกมามาสายมากเลยนะครับ แล้วก็มาถึงแล้วก็ถามว่าไหนอะขนมมาพ่อ แล้วลูกสาวคนโตครับ ก็เหลือบมามองผมแบบ ดูซิว่าพ่อจะทำยังไง จะให้ขนมกับไอ้ลูกคนเล็กไหมน้องคนน้องชายไหมอ่าเพราะว่าพ่อบอกว่าถ้าถ้าใครมาสายอดนะ ขนาดนั้นเองครับ ผมก็หยิบขนมมาแล้วก็เอาใส่มือลูกชายแล้วบอกเอ้ยทำไมมาสายนักอะเนี่ยเดี๋ยวขนมมันจะไม่อร่อยนะ แล้วลูกสาวผมก็มองค้อนด้วยความเขาเรียกว่าไม่แฟร์เลยครับ และในความเป็นจริงแล้ว ในชีวิตของเราบางทีเราสงสัยไหมฮะว่าทำไมชีวิตของเรามันถึงไม่แฟร์แล้วทำไมพระเจ้าถึงไม่แฟร์แล้วทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้หลายอย่างในชีวิตของเราเกิดขึ้นในความไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ไม่ไม่ balance นะครับทำไมพระเจ้าถึงให้บางคนที่ดูเหมือนเป็นคนที่แย่มากเลยได้ประสบความสำเร็จได้โปรโมทนะโปรโมชั่นได้ยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ใน ความสำเร็จในชีวิตเขาแล้วดูเหมือนจะจะร่ำรวยมากเลยนะครับ แต่ทำไมพระเจ้าถึงให้คนดีอย่างฉันทำไมพระองค์ถึงให้ฉันต้องมาเจอกับความทุกข์ยากลำบาก เจอความยากจนเจอความเจ็บปวดแล้วทำไมไอ้คนนั้นมันถึงได้ดีแล้วดูฉันสิฉันไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ฉันรักพระเจ้าฉันรับใช้ในโบสถ์ ทำไมพระเจ้า ไม่ยุติธรรม ทำไมพระเจ้าถึงดูเหมือนไม่แฟร์ จริงๆมีคำถามที่ลึกกว่านั้นแล้วก็เป็นคำถามที่เป็นศาสนศาสตร์ซึ่งตอบยากมากเลยนะครับ มีบางคนถามว่า แล้วทำไมพระเจ้าถึงให้ยูดาส ต้องมาเล่นบทยูดาสอ่ะ คือยูดาสเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อทรยศพระเยซูแล้วก็ฆ่าตัวตาย พระเจ้าอนุญาตให้ยูดาสสาวกสิบสองคนเลือกมาคนหนึ่งที่เขาจะปฏิเสธพระองค์ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาเหรอ มันดูไม่แฟร์มากๆเลยนะ หรือว่า โจรบนไม้กางเขนที่อยู่ข้างๆพระเยซูเขาทำชั่วมาตลอดชีวิตไม่เคยเอาพระเจ้าไม่เคยเอาความดีเลย ก่อนจะตายบอกพระองค์เจ้าข้าระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยพระเยซูบอกว่ามาเลยวันนี้เจ้าจะอยู่กับเรา ในแผ่นดินบรมสุขเกษม มันแฟร์ตรงไหนครับ แล้วเราที่ทำความดีมาตลอดชีวิตยังกลัวเลยว่าเราจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ความไม่แฟร์นี้เองจึงเป็น คำถามที่อาจจะอยู่ในใจของคริสเตียนหลายๆคนนะครับ ว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงๆหรือเปล่า อาจารย์เปาโลเขียน พระวจนะคำโรมบทที่ แปด บทที่เก้าเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่อาจารย์เปาโลเขียนหาคริสเตียนที่กำลังเจอกับความทุกข์ยากในชีวิตของเขาแต่คนที่เป็นคริสเตียนส่วนมากเนี่ยครับในกรุงโรมเนี่ยนะครับหลายครั้งทีเดียวไม่ใช่แค่คนยิวนะครับเป็นคนต่างชาติด้วยครับ เป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโมเสสหรืออับราฮัมไม่เคยรู้จักอะไรเหล่านี้เลยครับแต่พอได้ยินเรื่องราวของพระเยซูมาตายไถ่บาปและเป็นขึ้นมาจากความตายคนต่างชาติเหล่านี้ เชื่อครับแล้วก็มาเป็นคริสเตียน คราวนี้คนยิวที่ ถูกรับเลือกมาว่าเป็น ชนชาติของพระเจ้าก็หันมามองด้วยกันสายตาค้อนเช่นกันว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้ ไม่เคยถูกเลือกไม่เคยมีประวัติศาสตร์ร่วม ไม่เคยต้องเข้าสุนัตไม่เคยต้องรักษากฎไม่เคยต้องนับก้าวเวลาเข้าวันสะบาโตไม่เคยต้องกลัวนู่นกลัวนี่ต่างๆไม่เคยเลยฮะวันนี้เขารอดได้จริงๆเหรอ อาจารย์เปาโลเลยเขียน ยกตัวอย่างครับ ในเรื่องของกษัตริย์ฟาโรห์ฟังดีๆนะครับ อาจารย์เปาโลเขียนในโรมบทที่ เก้าข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บอกว่า เพราะมีข้อพระคัมภีร์เขียนกล่าวแก่ฟาโรห์ว่าเพราะเหตุนี้เองเราจึงได้แต่งตั้งฟาโรห์ขึ้น เพื่อเราจะแสดงฤทธานุภาพของเราให้ปรากฏทางตัวเขา และเพื่อพระนามของเราจะประกาศไปทั่วโลก ฟังดีๆนะครับ พระเจ้า แต่งตั้งฟาโรห์ซึ่งเขาไม่เอาพระเจ้าแต่เขาเกลียดคริสเตียนแล้วเขาเกลียดชนชาติฮีบรูเขาทำร้ายเขาจับเป็นทาสพระเจ้าแต่งตั้งเขาขึ้น แต่เพื่ออะไรนะครับ ไม่ใช่เพื่อให้คนฮีบรูโดนทำโทษกลายเป็นทาสไม่ใช่เพื่อให้เขาคนที่ไม่ดีหรือคนที่อาจจะไม่ได้เอาเรื่องราวของพระเจ้าให้เขานั้นได้เสวยสุขอยู่ในพระราชวังไม่ใช่ครับ พระองค์ทำทั้งหมดทุกอย่าง ในพระคัมภีร์บอกว่าเพื่อให้พระนามของเรา ประกาศไปทั่วโลก และเพราะพระเจ้าทรงเมตตาใครพระเจ้าก็ทรงเมตตาคนนั้นและพระเจ้าทรงให้ใครมีจิตใจแข็งกระด้าง ก็ทรงให้คนนั้นมีใจแข็งกระด้าง ฟาโรห์ถูกแต่งตั้งขึ้นไม่ใช่เพื่อจะได้แค่มีพีระมิดหรือมีทาสหรือมีคนใช้อยู่กินอย่างสุขแต่เขาเล่นบทบาทที่สำคัญในน้ำพระทัยของพระเจ้าคือการที่ฟาโรห์นั้น จะเลือกด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองทั้งๆที่เขาเลือกพระเจ้าได้ทั้งๆที่เขาสามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้แต่เขาเลือกและตัดสินใจไม่เอา สิ่งที่พระเจ้าขอให้เขาทำ และทำให้เกิดอะไรครับภัยพิบัติสิบประการและได้เห็นเขาเรียกว่าความอัศจรรย์ของพระเจ้าทั้งสิบอย่างและได้เห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นกับคนของพระองค์ตัดภาพมาถึงคริสเตียนในกรุงโรมอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าฟังดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ้าดูถูกอยู่หรือเขาไม่มีประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าเลือกเขามาเป็นชนชาติของพระองค์อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา มนุษย์เอ๋ย ท่านเป็นใครที่จะตอบโต้กับพระเจ้า สิ่งที่ถูกปั้นจะกล่าวกับผู้ปั้นหรือว่าทำไมท่านจึงปั้นข้าพเจ้าแบบนี้ ส่วนช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิ์จะเอาดินก้อนเดียวกันไปปั้นเป็นภาชนะที่ใช้ในโอกาสพิเศษอันหนึ่งแล้วแล้วใช้ในโอกาสทั่วไปอีกอันหนึ่งเหรอ พระเจ้ามีสิทธิ ที่จะให้ทุกคน ไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรมาในชีวิตไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาไม่ว่าเขาจะทำอะไรมาในชีวิตพระเจ้าบอกว่าพระกิตติคุณนี้เป็นของ ทุกคน ผมถามนะครับลูกลูกผมมีสิทธิ์จะถามผมไหมฮะว่าพ่อทำไมพ่อถึงให้รางวัลกับน้องชายที่มันมาสายเขามีสิทธิ์ถามได้ครับ แต่คำตอบเดียวของผมก็คือว่า นี่เป็นของขวัญของพ่อ และลูกก็เป็นลูกของพ่อทั้งคู่ พ่อก็อยากจะให้ของขวัญและสิ่งที่ดีสุดกับคนที่เป็นลูกของพ่อพระเจ้า ก็ตอบเหมือนกันครับ พระองค์อยากจะให้ สิ่งที่ดีที่สุด กับลูกของพระองค์และไม่ว่าลูกของพระองค์จะเป็นคนยิวจะเป็นคริสเตียนจะไม่ได้เป็นคริสเตียนจะผ่านอะไรมาจะเคยทำอะไรมาพระกิตติคุณและไม้กางเขน เป็นคำตอบของทุกคนจริงๆให้เราสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความยุติธรรมของพระองค์ที่เกินความเข้าใจของเราว่าทำไมพระองค์จะเมตตาทุกคนได้เท่ากันเลย ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า หลายครั้งทีเดียว ข้าพระองค์มองคนอื่นแล้วก็สงสัยว่าเขาจะมาเชื่อพระองค์ได้ยังไงหรือพระโลหิตของพระองค์แล้วก็ความรอดพระองค์ จะเข้ามาในสู่ชีวิตของคนแบบนี้ได้ยังไง ข้าพระองค์มองไม่ออก แต่พระองค์มองออก พระองค์จึงมาตายบนไม้กางเขน แทนข้าพระองค์ทุกคนและในวันนี้ขอที่ข้าพระองค์ จะมองคนอื่นเหมือนกับที่พระองค์ทรงมอง และที่ข้าพระองค์จะตระหนักว่าพระกิตติคุณเป็นของมนุษย์ทุกคนและมนุษย์ทุกคนต้องการความรอดจากพระองค์ อธิษฐานขอที่ข้าพระองค์จะยุติธรรมและสัตย์ซื่อและเป็นกลางและรักคนอื่นๆเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรัก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฝากคำถามไว้นิดเดียวนะครับว่าในความทุกข์ยากของเรานั้นในความดูเหมือนว่าจะไม่แฟร์ในโลกนี้คุณและผมจะไว้ใจความยุติธรรมของพระเจ้า ได้ยังไง คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับรอฟังคำตอบของท่านครับทุกท่านที่รับฟังรายการเหล่านี้แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ Facebook หรือ YouTube หรือทางช่องทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เราจะส่งพระพรต่อๆไปให้กับคนอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะอธิษฐานเพื่อเราและถ้าพี่น้องมีภาระใจในการถวายนะครับพวกเราก็ อยากจะได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านเลยนะครับ เพื่อที่จะทำพระกิตติคุณแล้วก็พระพรแล้วก็รายการดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ ทุกมือที่ถวายทุกใจที่ถวายอธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ